ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราเรียนหลักสูตรอะไรกันเอ่ย
LOCKRIDER ครับ
หรือ LRD
ใช่ครับ
เป็นไงหลักสูตรนี้เป็นในกุญแจบ้านเนาะ
ครับ
เราเรียนกุญแจบ้าน2วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างยากไหมยาก็
ก ถามว่ายากไหมก็ต้องแยกก่อนว่ายากครับแต่ก็สามารถที่จะเข้าใจได้ต้องอาศัยแบบ
เรารู้สึกมันง่ายเกินไปไหม
มันก็ไม่ง่ายไม่ยากครับแต่มันก็อย่างตรงๆเลยนะมันต้องมีเทคนิคของมันและอาศัยการฝึกฝนนะครับ ก็ทำได้ครับไม่ถือว่าแบบเฮ้ยทำไม่ได้เลยครับอืม
อืม โอเค
ครับ
ตามนั้นเอาเป็นว่ามันคือมันดูแบบง่ายไปหมดเลยมันจับนู่นก็ได้นี่ก็เรียนที่นี่มีไม่ออกก็มีใช่ไหม
ใช่ครับผมว่ามันต้อง
อืม
อาศัยแบบใจเราชอบด้วยครับแล้วก็เต็มที่กับมันนะครับลองทำดู
ต้องใจเย็น
ทำตามเทคนิคที่อาจารย์แนะนำอย่างเงี้ยครับก็ผมคิดว่าใครมาเรียน ก็สามารถที่จะทำได้นะครับถ้าแบบตั้งใจจริงนะครับอืม
ก็ทำมาหากินได้คือผมต้องการผม
ทำมาหากินได้ใช่
ตอนนี้ผมพยายามสร้าง challenge ให้ได้วันละ1,500ผมคิดว่าผมทำได้
ครับ
แต่อาจจะเขาก็ทำกันเยอะแยะนะวันละ1,500เนี่ยในกลุ่มนะแต่เขาไม่ค่อยบอกกันหรอกเขาอาย เดี๋ยวกลัวสรรพากรมาหา
<laughs> ครับ
<laughs> เอาโอเคโอเคตามนั้นมีอะไรฝากเพื่อนเพื่อนไหมที่แบบว่าขับวินมอเตอร์ไซค์หรือวิ่งเอ้ยเราวิ่งไรเดอร์ใช่ป่ะ
ผม ขับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วก็ทำงานประจำด้วยครับก็อยากหาอาชีพเสริมอีกสักทาง
อยู่ อยู่วินไหนอยู่วินไหน
แถวปทุมครับผม
เดี๋ยวผมจะไปแอบดูมันวิ่งวินเยอะไม่เสื้อวินเราใหม่มาก
<laughs> มี จริง
เสื้อวินเราใหม่พี่เสื้อวินเขานะพอ
แหมพี่จะดูใบขับขี่สาธารณะผมป้ายรถผมก็ป้ายเหลือง
ไม่เมื่อคืนมันนั่งคิดป้ายเหลืองมันป้ายนี่คือดูคุณนี่นัก
ครับ
จริงมีใบขับขี่สาธารณะด้วย
นักเดี๋ยว คือเขาหน้าตาโง่เฮงดีมาก
ครับ
ดูเหมือนแบบผู้บริหารเจ้าของบริษัทอะไรเงี้ยหรอวะ
อ่าใช่ใช่
ไม่ใช่หรอกครับผม
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ครับ
เออผมพี่ว่าว่าอ่ะใช่ป่ะ
ครับผม
โง่เฮงก็ดีมากดูเล็บมือเล็บตีนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมเออเอาดำหมด
ดูดำดำหมดอาจารย์
เอาเป็นว่าเราโง่เฮงดีมากแต่เราทำได้นะทำได้ดีมาก
ทำได้ทำได้ครับก็ต้องฝึกนิดหน่อยแต่ก็ทำได้
ยังไงก็ ต้องฝึกนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะได้เป็น LOCKRIDER เราจะได้วิ่งงานโอเคไหมอ่ะขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับผม